สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิ พาไปหาไอ้ ใส่บังลั่นนะครับมื้อนี้เปลี่ยน วิธีหากินนะครับมื้อนี้ใส่บังลั่น เอาเอียนครับเงียขี้กระเดียน เอ่อมื้อนี้ก็เอาเบ็ดติดไปนำครับ เพื่อมี หม่องสวยๆ พอได้ใส่เบ็ดนำครับ เงียหัวคือเก่าครับหัวก็สิออกขาเบิดแล้วครับนะ ออกขาเบิดแล้วครับสิเป็นกบแล้ว มามาติดตามมั้งครับ เดี๋ยวไปผลิตเหยื่อกันครับ ครับมือนี้ก็มากับเซียนตุ้ยคือเก่าครับ ขั้นตอนการผลิตเหยื่อนะครับนี่ ขี้กระเดียนฟักใส่ขี้ดินครับ
ดินเหนียว ใส่ดินเหนียว
ใส่เบิดตัวเลยบ่ได้เดียว
บ่
มันเป็นหยัง
มันบ่คาว
บ่เข้า
แม่นต้องฟัก ใส่กับขี้ดินเหนียวดินโพน
เห็ดเหยี่ยวใส่บังลั่นครับ ครับบังลั่น ไม่ไผ่ครับยังใส่ระบบดั้งเดิมอยู่เลยครับ
พี วี ซี ก็มี
ยังมองก็ใส่ท่อ พี วี ซี แล้วเขาขี้คร้านเรา ครับ ง่ามันครับง่ามัน ครับเซียนตุ้ยครับผลิตเหยื่อได้เรียบร้อยแล้วครับ
ท่านใส่เกลือว่าสิใส่ดิ
ครับโอ้มีน้ำมักอีก
เหนียว จังบ่แตก
เล็กน้อย มันยังเหนียว โอ้ไปด้วยครับ
เรียบร้อย <laughs> ก็จะขึ้นแนวนี้
สองสามบังแล้วไปเร็ว
ฉบับได้ครับเนี่ยเสียตุ้ย
อันนี้ของเฮ็ดเอง <laughs> อันนั้นของพ่อ
ขอ พี วี ซี ครับ อัดแล้วครับตัวนี้ อัดเชื้อเพลิงแล้วครับ
ใส่หลายใส่หลายตาย
เป็นยังไม่คือได
มัน ตายมันกินหลายมันก็ตาย
อีพวกกระต่าย
แม่น
บ่ใส่เลยกับพวกเขาครับพี่น้อง ใส่ร้ายพวกกระต่ายวะ จำมาเด้อครับสูตรครับ ใส่ซ้ำปั้น เต็มกำมือนะครับ
ไม่ไข่ กับไม่ไข่
กับขี้ตุ่มฟัก ใส่ขี้กระเดียนเรียบร้อยครับ ใส่น้ำเล็กน้อย อัดเข้าไปแล้วทาปากเล็กน้อย ทาไปยังครับเสียตุ้ยครับ
ถ้าให้มัน อันนี้มันบางไงถ้าให้มัน พื้นเดียวกับขี้ดินครับ
โอ้มันยังได้ลึกเขาเนาะ
แม่น มันจั่งบ่ตื่นเพราะมันเป็น พี วี ซี
อืม เบิ่นเบิ่นคือจากบังไม้ไผ่นะครับ
แม่น มันคาวนำ
ประมาณยี่สิบบังพี่น้อง ฉบับ พี วี ซี มีสองฉบับครับมือนี้ไม้ไผ่กับ พี วี ซี ครับ ขนาดสองนิ้วครับนิ้วเครื่องสองนิ้วเฮ็ดได้เบิด ดอยใหญ่ๆหลายครับมันหนัก มันหนักก็มันเพียงครับ ติดตามช่วงพี่น้องตอนนี้กำลังบรรจุเหยื่อครับ เหยื่อขี้เดียน น้ำขึ้นครับช่วงนี้ครับปลายสิงหา ทุกปีก็ได้ครับปีนี้ก็บ่น่าพลาดนะครับ ได้หน่อยได้หลายเดี๋ยว คอยมาลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้อง บรรจุกระสุนเรียบร้อยครับ แถวนี้มีหอดบังไฟเบิ่งนะครับพี่น้อง เห็นมั้เนาะครับ ถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็ ขึ้นมีพูดซิบบังแล้วครับนี่ อ่าเซียนตุ้ย มันจุยกระสุนเรียบร้อยครับ บังลั่นซิงครับ ท่อ พี วี ซี ใส่ท่อ พี วี ซี ก็ใส่หลายปีครับ บ่เปื่อยบ่ผุครับปวกบ่กินมอดบ่เจาะ ขอเสียกันเซียนตุ้ยว่าบ่ค่อยเข้าสู่บังไม้ไผ่ครับว่าซั่น มื้ออื่นเช้าคอยรุ่นเบิ่งครับ ใส่ยังก็เว้นบ่ได้ติเซียนตุ้ย บังลั่นนี่
มันบ่เข้าครับ
มันเป็นหยังมันฮ้อนติ
มันบ่ออกจากหูยัน
โอ้หมุนอยู่ในหูนะครับเนาะ หากินยามกลางคืนนี่ครับ ใส่กลางเวียนนี่ใส่ยังไงก็บ่เข้าครับนอนเวียนมาซั่น ออกหากินยามกลางคืนครับ เริ่มแง่แล้วครับ พี่น้องครับ ฟองหายใจครับ จุงไหวเล็กน้อยครับ ซุปลุงเบิร์ดนี่เป็นยังไงครับเสียงตัวครับ
ตายครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นต้องโพบเพื่อไว้หลาย
เข้าไปบ่ได้หายใจตายจ้อยครับ กันบ่ป่วย
ช่วงนี้น้ำขึ้นแห้ง อัดปากออกเกลี้ยง เวลามันเขามันจะเขาง่าย
โอ้
อย่าให้มีเศษอิหยังอัด
เคลียร์ทางเขาไว้พร้อมครับ หลัง ที่หนึ่งผ่านไป สีโมงแรงพี่น้องครับ แดดยังโอ้ยสุดยอดเลยครับ มือนี้สองคนครับ สามคนครับสร้างโลเป็นไปฉบับบังไม้ไผ่นะครับเข้าไปอีกทางหนึ่งครับแบ่งออกสองสายครับมือนี้ วันนี้ผมมากับเซียนตุยครับ ฉบับท่อ พี วี ซี แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ยสีโมงแรงก็ได้ หลังสองผ่านไปครับ ไม่ยังครับ
เอาไปครอบปากข้างใน
โอ
มันบ่หอดพื้น
้ กันฟู่ครับ เฮ้ย ใส่ ครับการใส่บางลั่นครับ หมุนหายใจครับ โพกเนื้อหน้ามาจักหน่อยครับ เย็นเขายังสิบ่ตายเพราะได้หายใจครับ แม่นบ่ครับ
เอองานอยู่
เฮียขี้เกียจบ่ครับมื้อนี้
ไม่เรียน
บังที่บรรจุเหยื่อเรียบร้อยเลยครับ ครับเหยื่อเข้าไปในป่า หญ้าน้ำขึ้นนี่ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยทีมงานเกือบบูดนี้บ่มีเกือบบูดจักอันนี้
ป่ามันจะกินได้ป่ามันจะลุกน้ำมันขึ้น
เสียลงไปนี่บ่ได้ผูกยังแม่นบ่นี่บังลั่นนี่
ขอแต่ปากมันถึงดิน
นะครับให้ปากถึงดินครับ เดี๋ยวขอให้จำมองให้มันได้นะ เรียบร้อยครับ มองหายใจมันนะครับนี่ครับ มองนี่จมมาเรียบร้อยครับเขาจักตัวก็ตายอากอากลากครับบ่ยังจักตัว
ไปค้างให้หน้าเนี่ย
บังสุดท้ายแล้วมือนี้ใส่ประมาณยี่สิบบังครับ บ่ต้องใส่หลายกับมันครับ ใส่หน่อยใส่หลายปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับขี่กระเดียนครับ อึดขนาดครับมือนี้พี่น้อง
เดี๋ยวน้องหาต้องครับ
จะสิไปขุดได้ครับ มันขี่กระเดียนบ่อึดนี่ใส่เป็นทีละร้อยบังครับบ่มีปัญหาครับ อ้าวบังสุดท้ายแล้วครับ อันนี้บังลัดนะครับบ่แม่นบังไฟ บังไฟตกบังหันตกตกใจบัด
ต้องใส่ลึก ใส่ตื่นๆแล้วมันมาเอง
เรียบร้อยรอลุ้นกันพี่น้องพี่น้อง รอลุ้นกันมืออื่นครับ เป้าหมายคือเอียน แนวอื่นบ่ต้องเขาได้ครับเขาตัวเอียนกับพ่อ แนวมีเก็บบ่ต้องเขาครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องครับ ยี่สิบบังผ่านไป
รอรุ่นอื่นเศร้า
รอลุ้นมืออื่นเช้าครับ คาดว่าสิมาแน่นอนแล้วครับ อากาศยามเช้าครับ ตีห้าครึ่งวางแล้ว รุ่นกันครับมือนี้เอียน เขาวินบ่ เห็นไหมครับ โอ้ ครับเนี่ยอยู่ขี่กระเดียนอยู่นะครับเบิ้งครับ นี่แหละครับเอียน เอาครับ บังแรกครับ
หน่อยโอ้
คือบ่ใส่ถุงเนี่ย อืม มันสิบ่หลุดอยู่ <laughs> เอาโชว์นะครับ โอ้ยครับใหญ่กว่าขี้เดียดอยู่นิดนึงครับ โอเคครับมาแล้วครับ <coughs> ผมบอกว่าตุ้ย เอาสั่นบ่
ขนาดสีด่างก็ยังบ่
เป็นไดน้อมัน <laughs> เอาทำความสะอาดต่อไป เอาครับมาสู้ตัวพี่น้องคนเบิ่งนะครับ โอ้ตัวนี้ใส่มาตรฐานครับพี่น้อง โอ้ยครับ ชัดเจนครับตัวนี้ครับ ไปครับพี่น้อง ยำต่อไปยังเหลืออีกอยู่ครับ แบบเซียนตุยเสานี่ครับ กินอ่างครับยังมานิดเดียว พี่น้องเบิ้งชัดๆครับพี่น้องครับ เบิ้งชัดๆด้วยครับเด้อแบบโอ้ใส่มาทานครับ ตัวนี้คือกูมูครับตัวนี้ โอ้ย อ่ะ
อีกหนึ่งแต้ม
อืม แต้มสองครับแต้มสอง
โอ้ซ้ำกันกับหมูเลย
ตัวเงี้ยเก่าอยู่ โอ้
อุ้ยพวกกันทาอยู่นี่เด้อบ่ทันงานเลย ลูกน้องทาเลย
<laughs>
คุณซื่อๆเด้อชั่วโมงแล้ว
มือนี้ เมนูต้มนะครับมือนี้
ชั่วโมงแล้ว
จักมุงบุนี่
ประมาณ
ทาอยู่นี่เด้อบ่ทันงานเลยเด้อ
โมง กว่าหกโมงนี่นะ โอ้ใส่บิ๊ก
หกโมงครึ่งครับ
บ่ทันงานเลย
มือนี้อาจจะเป็นเมนูต้มนะครับ เซียนตุ้ยอาจจะบ่ได้อยู่กินน้ำมือครับมือนี้มีภารกิจต้องเฮ็ดงานครับ เบิดขึ้นเลยครับ
ประกอบการของอีสานขั้นลึกของเฮาครับผม
บางลั่นยี่สิบบัง เบิ่งสิได้หลายปานใดครับ เอาเทลงมามึงครับ โอ้ยครับ
จวดจ้าดครับผมจวดจ้าดครับไซส์นี้
โอ้ยครับมีแต่ ตัวงามครับ
ไส้นี่ไส้อองตองครับผม
อืมประมาณเทคโลครับนี่ครับ
โอ้น่าจะได้อยู่ดอกสองสามโลครับผม
บ้านสองโลนะครับนี่
ครับ
ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นเอียนเอียนไม้ครับนี่เอียนไม้เอียนฝนไม้จะเป็นแนวนี้เด้อครับเอียนฝนไม้เอา
เย็นเข้าไม่ตรงได้ครับ
มันจะประมาณนี้แหละครับมันจะตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่ถ้าเอียนเก่าเขาเอาไปกินเบิดแล้วครับเฮาไปเอาน้ำกลนเขา
เอาครับเช็คเบรกมือนี่เขาเสียเมนูยังครับนี่
ครับ มื้อนี้วะครับ น่าจะเป็น ก็สิเป็น
รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ไส้นี่ครับ ต้อง เป็นไหน
บ่ผัดกับต้มเป็ดนะครับจังซี่
โอ้ยเข่าทาแล้วครับ
นี่ครับ
คันอีสานคันเลิกนี่ต้องต้มแล้วครับ
แม่นแม่นครับมื้อนี้
เครื่องถึงถึงอ่ะ
ครับเอามานี่มือนี่นาที
คือสิแม่นต้มเป็ดแล้วครับนี่ครับ
มือนี่นาทีต้มเลยครับมือนี่ครับ
แม่น
ต้มแบบบ่คั่วได้บ่ครับ
โอ้ยหยากากซ่าครับข้าวครับผมทาถึก
ขี่กระเดียนบ่ครับ
ทาถึกจังซี่นะครับจะว่าเป็นตัวดำๆนั่นบ่แม่นใส่บ่แม่นพุ่งนะครับขี่ไก่เดียนครับผม
เจอแจ็คพอตทันทีบ่ครับ
เจอแจ็ควัดค่ายข้ามเขาเลยละ
ยามใดครับจังสิกินต้มเบิดตัวแบบบ่ต้องคั่วได้ตัวแบบต้มเปียดเนาะ
โอ้ฤดูหนาวครับเขาฤดูแล้งเด้อครับ ของแท้เพิ่น มันจวดจวด
เอียน เอียนหยังคือเอิ้นเอียนแท่งบ่
เอียนแท่งครับ
ย่างให้เมียก นะครับเมียกคืออิหยังบุญล่ะครับคือเอิ้นมาอย่างไรเมียกภาษาไทย อันข้าวๆมันน่ะนะครับ ให้มันหดครับ เอามาชมเบิ่งครับ
อย่างเอาน้ำข้าวมันออกครับ
อ่า
มันแล้วแต่คนนะครับบางคนเพิ่นก็มัก มันข้าวๆ แต่ตัวนี้เราจะย่างให้มันสิ
ย่างครับย่างย่าง
แห้งๆแน่
โอ้ยอย่าไปแห้งเลยครับมันสิแข็ง ไปยังต่อไปเชฟเบรก
ผักอีลาด้วยครับ กับ ใบหม่อนใบม่อนบ้านเฮานะครับ
อ่าสูตรที่เด็ดเป็นครับ อ้าว คนจักหน่อยครับก่อนที่ปรุงครับ
ต้องใส่ลายนะครับ ใส่ซ้ำเห็นนี่แหละ
แต่บอกพริกกระเพียดแล้วครับเจอยี่ล่าอีกครับวันนี้โอ้ยจะสิลดร้อนแรงขนาดใดพี่น้องเอ้ย
เด็ดเป็นเด็ด
เปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว
เริ่มได้ทีแล้วครับ
ซ้ำเนื้อปลาครับเนื้อเยี่ยงกระได
เริ่มได้ทีแล้ว
สุดยอดครับ
ครับผม
รับประกันจากเชฟเบรกครับ
อันตัวนี้เจ้าอยู่ไสครับ
เอาซิมอีกแล้วครับ
เจ้าอยู่ไสนี่
เอามันขักมันบ่ขักครับ ซิมดูดูครับมันจะขัก
รู้เจอแล้วแม่วะ
โอ้ย
เห็นอันเท้าดีว่าทางลงเท้าก็ดี
ใส่ผักเข้าไป สุดยอดครับแก้ว
ชิมก่อนพี่น้อง ลงเบิดแล้วครับปรุงเรียบร้อย รอแต่มันเปื่อยครับ ชิมเบิ่งก่อนครับมันนัวมันสมบ่ได้ที่บ่ครับ เป่าเนี่ยนิดหน่อยนะครับ <laughs> บ่เป่าบ่ได้เลย ลวกปาก โอ้ เผ็ดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  น้ำปลาหน่อยน้ำปลาหน่อยบ่นัวบ่นัว
ผงชูรสเบิดเลย
โอ้ยเผ็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
หนึ่งในมาเลยยัง
เผ็ด
เด็ด
โอ้เผ็ดจนขั้นหัวงง
โอ้แนวสมยังไม่ได้ใส่อยู่
อ้าวบังครับเทียดเทียด กับเชฟเบรกนะครับเอาให้มันซิบังครับอารสรสชาติเป็นไงครับ
รสนิยม เบิ่งสีครับ
อ่าครับ
อาจสิบ่ได้กินเดี๋ยวผมดมให้ครับ ย่างย่างครับย่างย่างย่างขั้นตอนสุดท้ายครับได้กินครับ
เป็นไงครับรสชาติครับ
อุ้ยนุ่มลึกเผ็ดล่ำ
เห็นไหมครับเชฟเบรกครับ
ถึงเครื่องครับถึงเครื่อง
โอ้ เพชรเป็นเพชรสุดเป็นสุดจวดเป็นจวด
ถึงเครื่องครับถึงเครื่อง
เป็นตะกินได้บ่ล่ะครับ
แซ่บกว่านี้ก็มีแต่รสดีเท่านั้นนะครับบ้านนี้
ถามว่าแซ่บครับอัน ขอเบอร์หนึ่งหกหกเก้าไว้นำครับ ให้มาหาบเอาเลยคันบ่แซ่บ
ผงชูรสได้ใส่ลงไปหลายบ่ล่ะครับ
ฝีมือบ่ต้องใส่ผงชูรสหลายก็ได้ดอกครับ
ช่วงหนึ่ง
อีสานขั้นลึก
หมดแล้วพี่น้อง
นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว
เริ่มเปื่อยแล้วครับเริ่มเปื่อยแล้ว
ใจเย็นๆครับผม
ให้สังเกตน้ำสีสีสีน้ำต้มนะครับ เป็นไงครับจีครับ รสชาติ
อืมรสชาติถึงเครื่องแห้งครับถึงเครื่องเลย
เนื้อเนื้อนุ่มไหมครับ
เบิ้งน้ำครับเบิ้งสีน้ำก่อน ถึงเครื่องวะครับถึงเครื่องครับ
ผมมันเป็นแกงไตปลาครับ
โอ้ ขันมันเป็นรสชาตินี่ครับ คือโมเมนต์อีสานขั้นลึก แบบบ่ดูกเลยครับ
โอ้ยหางสุดเลยครับพี่น้องเอ้ยหางสุด
หางสุด สุดอีหลีครับจุดปุดเลย
นี่แหละเอื้อนว่าหางสุดครับ
อืม
บันเทิงพี่น้องเอ้ยบันเทิง
ดูกนี่บ่ต้องค่ายครับอ่อนเลยครับรุ่นเนี่ย
เป็นยังไงครับเชฟเบก
สุดยอดเลยครับแก้วแห้ง
รสชาติเป็นไงครับรสชาติครับ
สุดยอดครับเผ็ดร้อน ไผว่าบ่แซ่บมีแต่คนป่วยนะครับ
นี่แหละครับ
สุดยอดอีหลี
อ่าสุดยอดพี่น้องเลยสุกเรียบร้อยครับ
นะครับ
โอ้ย
เป็นไงครับ
นี่หากินบังได้เว้ยแล้วครับเนี่ยนี่ <laughs> ต้องอีสานขั้นลึกอย่างเดียวครับที่มีแบบนี้ครับ มันต้มงูสิงนะครับเนี่ย
รสรสชาติเป็นไงครับรสชาติ
เผ็ดห่อนนัว
ถึงเครื่องอยู่บ่
โอ้ยมัน มันยาสูบกับมันยาสูบ
เบิ้งเบิ้งสีแล้วเป็นยังไงครับสีสัน
ว่าเป็นตาแมวพุ่นนะครับ
อุ้ย
แดงจึ้งคือพี่น้องเอ้ยหวานไฟ
ทุกอย่างว่าสั่น
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย เส้นเบรกว่าสุดยอดเลย เส้นขันลึกเป็นไหนเส้นขันลึก
บ่จักหวานไฟบ่จักขมิ้นครับ
อื ม รุ่นนี้รุ่นบ่
มันมันแกงไตปลาไปแล้วครับซูชิกับไตปลาเด้อครับ
รุ่นนี้ครับผม รุ่นบ่ขึ้นดูก
ขึ้นอยู่ครับยำบ่เป็นครับ
รุ่นบ่ขึ้นดูก
ดูดหัวแบบ
อ่อนอยู่ครับแต่ว่า
อืมหัวครับ
อ๋อตัวเส้นเดี๋ยวเอาตัวตัวครับ
อืม